ผู้แม่มันเป็นอย่างโดดเด่นมันคือจังซุปปากปูแท้ สวัสดีค่ะ จำได้บ่ค่ะ
บ่ได้
โอ้วายุเป็นอาจารย์นักดนตรีครับที่ฉันนี่ เป็นสาวสวยบ้านนี่ค่ะ เป็นลูกศิษย์ของแม่หมออัศรามือนี่บ่มีหยังเฮ็ดว่าสิไปหาเบิ่งหมอลำทางคุมบันไตฉันได้พี่น้องได้ยินเขาแตกเซลเซลสมือสุเวนนี่จะว่าเป็นจังไดโอ้ยก็เลยว่าสิไปรัดถ้าเบิ่งหมอลำซิ่งมันมีบ่ได้ข่าวว่าหมอลำเพชรนนตุนปิดวง สิถ้าไปกันดอกมื้อนี่
เฮ้ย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  เฮ้ย นี่ดิวะ เฮ้ย
มึงเป็นหยังอีกผู้ให้ ขนไก่อยู่ใส่มาตีนหัวมึงไปหาเห็ดหยังมานี่
คอยหนีผีเป้าว่าเอาผีปอบ
มันเป็นโตจังไดพี่ปอบเกิดได้ยังมากกูบ่เคยเด็กเทียดอกมึงบอกกูเงินกระดอกกระเดียแท้
เฮ้ยข่อยละย่านผีข่อยเรียนว่าหาเจ้านี่ละ เจ้าพอสิมีทางซอยข่อยบ่
มันเป็นไปบ่ได้ดอกบ้านเมี่ยงเฮามันบ่เคยมีปอบมีเป้าจักเทีย มึงเป็นบ้าสันบ่ สูนี่
ข่อยเห็นนี่หลี
เห็นอยู่ใสมันเป็นโตจังไดปอบ
ข่อยเห็นจ้าจ๋ามากกับตาเลย
มันเป็นโตจังไดเอา
มันเป็นโตคืออึ่งบ่แม่นคือข่อยไปใต้ มันเป็นคนนี่ล่ะ มันเป็นคนกินคนแหม ข่อยละ จังเสียได้ไหนเจ้าพ่อมีอย่างซอยข่อยบ่ฮะ
ซอยจังไดเดี๋ยวนี้แหม่กูบ่เคยพอเคยเจอคันแต่มึงไปถากูอยู่ท้ายบ้านแล้วกูจะตามไปเด้อ
ข่อยสิไปถ่ายอยู่ไสก่อน
ท้ายบ้านไปฝ่าวลงไปถ่ายกูอยู่ท้ายบ้านแล้วกูจะตามไปเด้อ
ข่อยละแน่นหนีมากหัวซักหัว
เออ
ตายละบาดนี้ เฮ้ย
อย่าฟ้าไป
อย่ามายุ่งกับกู
มาแม่ลูก
เอาไอ้อีปอบมึงไปหยังบ่นี่
มาแม่
แม่นหยังซุบ่นี่มักล้ำขอเข่าสันบ่
บ่ได้มาขอเข่า
มึงเป็นหยัง
มารับเชิญ
เป็นหยังนี่
ปอบไม่ยหัน
เป็นปอด
เป็นปอด
เป็นปอดไม่พอไปหาหมอ
หมอจังไหนเป็นปอบไม่ยหัน
สูสุปอบเนี่ยเป็นโรคปอดสู้กับไปหาหมอสู้สิมาเล่นหยังอยู่นี่
เป็นหยังลูก
อีนี่นี่ติดปอดบ่มันเป็นปอดบ่ดี
ปอดจังไหน
ปอบ
อันนี้กล้ามตัวนี้
กล้ามเนี่ยมาอยู่จังสี่
กล้ามอยู่
อย่ามานี่ดู <laughs> พาดคือพวกงามเสร็จแล้ววะนี่
ได้แม่จ้ะ
ได้ไม่ยหัน
พากันเป็นโรคปอดบ่นี่
โรคปอดเนี่ยปอบไม่ยหันหูจักบ่
ปอบ
ปอบปอบ
เป็นปอบเป็นปอบแล้วสู้กินอีหยังบ่นี่กินหยังเป็นอาหารซุ้มปอบมันน่ะ
กินได้สุยางของดิบ
สิมากินของดิบอีหยัง
กินของดิบกินได้เบิด
สุว่าอยากเป็นโรคพับว่าอยากเป็นโรคพยาธิไปไหมในตับตี
บ่ย่าน
กินสุกต้องกินสุกเสมอนี่
ย่านแต่บ่ได้กิน
กินอีหยัง
อยากบ่ลูก
อยากจ้ะ
ครับกินหยังหนึ่งสองสามลูกสิกินก่อน
นี่จ้ะ
ไว้ ลูกอย่าบอกความจริงเพิ่น
อีหยังคือมือเกเรเกเรแสดงว่าสู้เป็นหยังก่อนนี่
ปอบ
ฮะ
ปอบ เอาอย่าเฝ้าหนีอย่าเฝ้าหนี อย่าเฝ้าหนี มาพี่ก่อน ไปแล้วลูก
ไปเลยอาจารย์ ซอยได้พี่น้องปอบเรียนอะไรอีฉัน ตายแล้วอีฉันจะไปหาแม่หมอก่อนฉันยานปอบ มึงเจอกูแท้ๆละพี่น้อง สองแม่ลูกตอนนี้มันต้องเจอกูแท้ๆละ จวดไปเลยจ้า จวดจวดอาจารย์จวดจวดโอ้ เอาจังได้นอดีเมื่อนี้คืนนี้มาพ่อผ้าบาดตา สิเริ่มต้นด้วยการเตยลากะยานหัวหน้าอะไรออกจากวงสิเตยโศกกับบ่แม่นฉากโศก คิดบ่ตกเลยถือไม่ยืนงงผู้ลังหานกันลุนจนตัวกงอย่าเสียชื่อวงนางเอกหมอลำ มันถือขี้บ่ สาวหมอลำช้ำนักอกหักดังปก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 ดนตรีโจโจน้ำตาย้อยน้ำน้ำเหตุกันคักโหดคือโหดคักแท้จากแม่นอายตอแลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำมายืนช้ำอยู่บนเวที โอ้ดี อายเอ๋ย ตัวกันคักแท้นอสลอดเสลแท้ดีน้องถือเทดนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำเต้นกินลำกินสุดท้ายต้องน้ำตารินเพราะอายตัดสินบอกควรคู่ใจ โอกคุณลายยังแชทมา สัญญาสิมอบมาลัย มือนี้อายไปกอดไผ่ควงสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำควงสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ ชะเฮ้เฮ้ โซโล่ขอบคุณพี่เล็กแบนซูด้วยนะครับครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบนซูดานิแกมพูด้วยนะครับบอสเฟรมไป สาวหมอลำช้ำนักอกหักดังปอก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 ดนตรีโจโจน้ำตาย้อยน้ำน้ำเหตุกันครับโหดคือโหดคักแท้จังเป็นอายตอแลใจแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำมายืนช้ำอยู่บนเวที โอ้ดี อายเอ้ยถือขี้บ่อาจารย์ ตัวกันคักแท้นอสลอดแสแลแท้ดีน้องถือเทดนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำเต้นกินลำกินสุดท้ายต้องน้ำตารินเพราะอายตัดสินบอกวันคู่ใจ โอมบุญลายยังแชทมา สัญญาสิมอบมาลัยเมื่อนี้ไอายไปกอดไผ่ของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมาล่ำเทือนี่จนหลงสนบอนไป ชื่อบ่ได้บทบาทการแสดงมันเจ็บแหงจนจูบ ทุกใจ ย้อนชายตม เอ้ย โปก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  ขออภัยหลายๆได้พี่น้องเด้อขี้อาจจะบ่ตรงกับเสียงมาไหนเสียงอาจจะบ่ตรงกับขี้ขอตัวอาจารย์และคนตีน้ำหลายๆ
ไปเข้าใจได้อยู่เดี๋ยวยี่ดอก
พี่น้อง ฉันบ่คิดบ่ฝันเลยว่าบ้านหมู่เฮาน่ะสิมีปอบมีปอบมีเป่าปอบแม่ปอบลูกปอบตัวแม่เป็นปอบสายตาสั่นดอกพี่น้องฉันสิเป็นอาจารย์ฉันมาปราบมันให้ได้ประชาชนชาวบ้านเดือดร้อนจังใดมันก็ต้องตายด้วยฝีมือของเฮาสองคน มาอาจารย์ อาจารย์เอ้ยอาจารย์อยู่บ้านบ่นอ อาจารย์อัศรา
ทำขอนแก่นขี้ปกติ
อาจารย์ มาพอดีเลยบ้านเมี่ยงเฮาตอนนี้มีผีปอบออกอาละวาดหากินตับกินไตคนหากินไก่
โอ้ยอีปอบเอ้ย
เป็นหยัง
บอกมาเช่าโสเช่าปากแต่แล้วเนี่ย โอ้ย กามาถึงยายเท่า กามาถึงยายเท่า กูเรียกว่าถือขี้จักเสีย ก้าวมาถึงยายเฒ่า อยู่ยันหลังเก่าเก่า ลูกและเต้าผัวข่อยกะบ่มี โตข่อยนี่คิดอยากสี คือน้ำอยู่ดอกหมูเขา เหตุจังไหนนอเฮาแนวว่ามันคนช่วย ก็ต้องช่วยตัวเองสิคะ <laughs> นะจ๊ะจะบอกให้
ก่อนลำอย่างคือบอกของในตัวนี้แม่
เอาแต้งมาหันรับมาหัน
โอ้ยอาจารย์เอ้ยจะมาลองมาลำอย่างโดนีในเศร้าบ้านเนี่ยพากันแตกตื่นบ่มีปอบแม่กับลูกออกอาละวาด
อ้าว แม่นี่มาตะเมียงเลยพอดีนี่
มาแต่เมืองเลย
แม่หมอเมียงเลย
แม่หมอเมืองเลย
เก่งวิชาอาคม
นั่นล่ะนั่นล่ะดีแล้วตอนนี้นี่คอยเจอกับตัวคอยเองเมื่อกี้คอยเจอปอบแม่กับปอบลูกมันสิแลนอะไรกินตับคอย
เจอยังก็
ปอบแม่กับปอบลูก
เจอป๊อบ
แมน
ป๊อบนะ
ปอบก็เป็นป๊อบ
เอาบ้านกูป๊อบ
นั่นละคอยสิพาเจ้าไปกำจัดมั่นมือนี่
ไปกำจัดอีป๊อบนะ
แม่นแล้วสิพาไปไล่ปอบ
โอ้ไม่ยากไม่ยากท่านนี้มีวิชามากมายหลายรุ่นนะ วิชาหลาย
ปราบได้อยุบสันเถาะ
ปราบได้เฮ็ดได้ทุกแนวกูหีใหญ่ก็เฮ็ดแถวบ่
ว้ายฉันก็สนใจแต่ฉันก็อยากเก็บไปผัวฉันเอาแซ่บๆแต่แม่หมอ
ไม่มาว่าเลยไม่กูจะพามึงไปปราบปอบ มันอยู่ไสไปจับตัวมันมา
มันอยู่ทางท้ายบ้านผมแล้วแม่หมอเอิญมันออกมาบ่ได้ตีเดี๋ยวนี้
ไปจับตัวมันมาไปเอิญชาวบ้านเอิญผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไสไปปลุกมันมาไปจับปอบมาเดี๋ยวนี้
พยาบาลพ่อบ้างตอนนี้เราอยู่ฟินครับ
เอา ผู้ใหญ่บ้านเป็นเก๋ป่ะ
บอเราเป็นเจ้าของอยู่หัน
โอ้ ผู้ใหญ่บ้านโอ้คนละคนตี
เออ
โอ้ยบอแมนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
กับพยาบาลฟินแลนด์ล่ะเจ้าของพับอ่ะนะ
กูไม่ได้มาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กูว่าผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านนี่
โอ้พยาบาลประจำหมู่บ้าน ได้เลยคอยจะไปจับมันออกมาทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ย อีปอบเอ้ยเว้ากับว่าชัดทัวเลยที่ลงกูแล้วละ อีปอบ
เอาจังสี่ซะ
ฮะ
บ่ต้องไปจับมันให้ยากดอกนางสวดวิชาอาคมเอิญมันออกมาโลด
เอาไหน ตั้งสวดบ่
เออคันว่าเจ้าเก้งอีหลีอ่ะ
นะโมนะโม ตั้งนะโม
เจ้า
ตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆ เอาแม่อาจารย์ตั้งนะโมมันโก้จริงๆแต่ คือตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดยญาติตั้งไกลและไกลบิณฑบาตในมอเตอร์ไซค์บิดจนบินใหม่สะใจโอ้
โอ้ย อาจารย์อาจารย์มาแล้วอาจารย์อาจารย์
ตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆ
อาจารย์ อาจารย์ มันมาแล้ว อาจารย์มาแล้ว
โอ้โห โอ้โห นะโมตัสสะ วะโต นะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆ มึงมาก็ดีแล้วมึงคิดว่ากูจะกลัวมึงเหรอภาษาปอบกูนี่ปราบมาหมดแล้วเฮ้ยเตรียมของให้แม่แม่จะจัดการมัน
ว้าย
มันสิปราบได้อีหลีบ่แม่หมอ
ย่านหี
ขายหน้าขายตาก เฮ้ย
เอานมคืออยู่ดัก
บ่แม่นนม
เอานมคืออยู่ดัก
อันนี้มดลูกกูย้อน
มันลูกย้อน
มึงมาก็ดีแล้วเพราะมึงเป็นปอบใช่ไหม
ปอบไม่หัน
ปอบไม่ยหันโอ้ได้ยินแต่จำว่าลำบากแต่ทำให้คนเป็นเด็กหน่อย
เดี๋ยว
นี่รถปอบไม่ยหัน อันนี้ปอบยัง ปอบไม่ยหมุน เอา
เอาเย้าหัว
มีหันกับมีหมุนแหละเนาะ
ปอบลูกไม่ยหัน
ปอบลูกไม่ยหันซื้ออีหมุนบ่
จ้ะ
แม่นอีหมุนละมุนลิ้นบ่
มันละมันเล่น
หมุนละมุนลิ้นเหรอ
แต่ว่ามันไก่หมุนตอนไหนเจ้าหิวเขาตี
ที่
ปักษาทิศปักษาทิศ
แต่ว่า
สาธิต
มันมีผู้ใดเป็นพยานใช่ปะเนี่ย
นี่อี
มึงมาเบัง
ผู้ใดเป็นพยาน
มึงมาเบังเมียปอบก็ปอบ
<laughs>
มึงเสือคนละบ่
มันเป็นปอบ
มึงมานั่งพี่
สุมนันเป็นไผ สุมนันเป็นไผ
นี่มันซุ่มปอบ
อยากกินลาบงัวโอเมน
มึงเบังไว้
ว่าเป็นงัว อันนี้หมู นี่ อันไหนอันไหนเป็นไผนี่สุดนี่เป็นไผ
เป็นผัว
เป็นคนเป็นคน
โอ้เป็นคน
บักอันนี้เป็นผัวอีอันนั้นมันบ่เสียเป็นผัวโอ้ยยังไง
บ่ต้องญาติอยู่กับแม่บ่ต้องญาติ
ไอสาธิต
ญาติตะชินกูเฮียน หยุด หยุด <laughs> ฮะ
อันเจ้าเป็นนั่นพ่อหมอและแม่หมอ
หันเป็นแม่หมอ
เอาบอ
พ่อหมอจะได้แล้วนี่แจ้งตำรวจจับปากดิ
เจ๊จะหล่นจากปาก
ผู้หญิงว่าเป็นผู้ชาย เดี๋ยว ก่อนจะรู้ว่าเป็นปอบหรือว่าเป็นปอบ ฉันนี่เป็นแม่หมอนะ ต้องตรวจซะก่อน